สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสะพานที่เราส่งคนงานมาสร้างตอนนี้คนงานทำงาน1คนแต่สะพานยังซ่อมไม่เสร็จน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันได้เราจะทิ้งตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็พันตัวมาทำไข่ต้มแทนละกัน <laughs> เสร็จแล้วก็อะไรดีปลาย่างโอเค1ชิ้นเหรอไม่ใช่ <laughs> เราจะทำมากกว่านั้นเอาไปเลย6ชิ้นเสร็จแล้วก็เนื้อย่างเอาไป8ชิ้นใส่ไปให้หมดครับออกมาเรื่อยๆมาทีนี้เราก็มีอาหารพร้อมแล้วมีไข่สุกเนื้อสัตว์ปลาสุกส่วนกระบอกน้ำอันนี้ใส่ช่องได้ไหม <laughs> ไม่ได้แต่น่าจะบรรจุน้ำเข้าไปได้โบ๊ะ <laughs> บรรจุไม่ได้อะช่างมันไม่สนใจเอาทิ้งเลย <laughs> ส่วนเบอร์รี่เอาออกมาแล้วกันไม่มีใครใช้ไม่มีใครกินเรากินเองแล้วก็ไข่สุกกินไปกินไปเพิ่มสารอาหาร EXP เหลืออีกประมาณ 10% ก็จะขึ้นเลเวล7ประชากรตอนนี้มี10คนเต็ม12ส่วนภารกิจของชินโงก็คือต้องสร้างค้อนสำริดเหรอเอาภารกิจนี้มาทำก่อนละกันค้อนสำริดคืออันนี้ต้องปลดล็อก <laughs> ปลดล็อกอีกแล้วเหรออย่าพึ่งดีกว่าภารกิจของชินโง่หุบไว้ก่อนเลยฟื้นฟูทางสร้างสะพานไอ้นี่กำลังสร้างอยู่แล้วก็ภารกิจของเมียวชิจิโร่ส่งเห็ดชิตาเกะ10ชิ้นเอาภารกิจนี้ไปทำเห็ดชิตาเกะเราหางานให้คนอื่นทำดีไหมเนี่ยเห็ดชิตาเกะโอ้นี่ไงเรามีคนหาอยู่แล้วโอเคเอาในคลังของเราเห็ดชิตาเกะ10ชิ้นแบ่งออกมาปัญหาก็คือมันใส่จำนวนไม่ได้ <laughs> R อ๋อมากด R แบ่งแบบนี้เอามา16ชิ้นส่วนที่เหลือก็มัดรวมกันไปเมียวชิจิโร่ฉันเอาเห็ดมาให้แล้ว
当然にて
นี่ครับเห็ด
恐悦に存ずる。
โอเคขอบคุณมากไม่เป็นไรครับแล้วก็ค้อนสำริดนี่คือพับเก็บไปเลยส่วน EXP เพิ่มมานิดนึงแล้วก็ไอ้อันนี้กระท่อมขอทาน2ขาดไม้กระดานที่ผลิตมาจากไม้ผลัดใบถ้าจำไม่ผิดเราเคยสั่งค้นหามาแล้วที่เหลือก็คือทำไม้กระดานแล้วก็ไม้ผลัดใบ <laughs> ยังไม่มีใครหาเลยเหรอดูงานหน่อยสินี่ไงไม้ผลัดใบหามา8ต้องรอหมดวันนี้ก่อนแล้วคนนี้ล่ะก็หาเหมือนกันโอเคเดี๋ยวสิ้นสุดวันนี้ก็คงหาเจอแล้วก็ขนนก100ชิ้นต้องลองประดิษฐ์ดูไม้อุ๊ยประดิษฐ์ได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูงสุดได้กี่ชิ้น3อัน3อันอันละ15ก็60ชิ้นหมายเลข0ธนูออกมาตอนนี้อาหารพร้อมลูกธนูพร้อมอาวุธก็พร้อมมุ่งหน้าสู่แคมป์ศัตรูเรามาลองทดสอบกันว่าตอนนี้เราจะสามารถเอาชนะได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนชาวบ้านใช่ไหมเนี่ยสวัสดีครับผู้ลี้ภัยใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วข้าชื่อนาคาซาบุโระเป็นผู้ลี้ภัยส่วนตรงนั้นภรรยาของข้าแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ยมันเกิดสงครามขึ้นข้าหนีจากสงครามมาอุ้ยถ้าอย่างนั้นมาอยู่กับผมไหมล่ะผมตั้งถิ่นฐานใหม่นะที่นาตะนะอย่างนั้นเหรอข้าขอไปอยู่ด้วยแล้วกันขอบคุณมากนะ
御顔見て喜び申す。これにて失礼いた。
เออครับ แล้วผมจะชวนภรรยาของท่านไปด้วย
ご健勝にて安心申す。
ไปด้วยกันไหมครับ ไปสิคะ
て失礼いたす。
โอเค เรามีประชากรเพิ่มขึ้นมา2คน ส่วนผู้ลี้ภัยมอบหมายบ้าน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราต้องกลับไปสร้างบ้านให้ก่อนหรือเปล่าเนี่ย อย่าพึ่งแล้วกัน เอาละเรามาถึงแล้วค่ายของศัตรู โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ต้องเตรียม stamina ให้พร้อม กินอาหารมื้อสุดท้ายก่อนดีไหม โอ้ยโอ้ยโอ้โห ยังไม่ทันเริ่ม ตกเขา เอ้ยศัตรูอยู่ตรงนี้เด้งหัว โบะ มันเห็นเราแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาไม่ได้อะดีเฮ้ยเราอยู่บนเนินไม่กลัวหรอก วิธีการชนะ วิธีการชนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยมันมีธนู นี่มีธนูคิดว่าเรากลัวเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราต้องเก็บรอบบนให้หมดก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปสู้ตัวสุดท้าย ขอสู้ตัวบอสแล้วกัน <laughs> ตรงนั้น หรือเปล่าไม่ใช่ตรงนั้นคือมาร์คตรงนี้โจรไอ้นี่มีคำแปลไม่เป็นไรสอยไปก่อน ใบไม้บางเรา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว วิธีของนักรบได้เลื่อนเข้าสู่ระดับใหม่ปึกปึกปึกโดดลงมาสักนิดนึงพอมาเก็บของก่อนตัวนี้โอเคเก็บมาให้หมดเก็บมาทั้งเงินทั้งอะไรเก็บมา <laughs> บ่อน้ำเฮ้ยมีเชือกด้วยธนูเหล็กอีกคนนึงโอ้ยไอตัวนี้มีทุกอันเลยแฮะอันนี้แล้วก็น้ำ <laughs> ดื่มไปแล้วกันดื่มดื่มโอเคเต็มแล้ว <laughs> ดื่มไม่ได้แล้วส่วนตรงนี้เฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้ออยากได้เนื้อ เก็บออกยังไงเนี่ยเนื้อเนี่ยโอเคหยิบธนูเหรออยากได้เนื้อ <laughs> ไม่ได้อยากได้ธนู ก่อนอื่นมาเก็บศพไอ้คนนี้ก่อนอยู่ตรงไหนวะโอเคอยู่ตรงนี้ หยิบมา มีเงินด้วยเอามาอันนี้ก็มีอันนี้มีอันนี้คือเทียนแท่งเอามาก่อนแล้วก็มีอะไรอ่ะ เก็บมามันคือ โฉกสวมใส่ เราสวมใส่อะไร อ๋อรองเท้าหรือว่าเรามีอยู่แล้วรองเท้าไอ้นี่คือบ้านพักของเขา <laughs> ทำไมมีของตกแต่งเยอะขนาดนี้ ตรงนี้ไม่ใช่คลังสมบัติด้วย นี่ต้องแอบไป อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ยา มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยไม่เอาค้อนไม่เอาค้อนต้องเปลี่ยนอาวุธสักหน่อยขอเป็น ไม้ค้อนน่าจะดีกว่า ลบ ปึ้งอุ้ยอุ้ยแรงแรง อุ้ยเดี๋ยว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 ขอเปลี่ยนอาวุธก่อน นี่ ขอเปลี่ยนอาวุธก่อนก็ไม่ได้ เปลี่ยนเป็นหอก ไม่ใช่ ทวน ปึ๊ก ปึ๊ช ปัช ปัช เสร็จเรียบร้อย ง่ายกว่าที่คิด ตรงข้างล่างมีอีก เอาธนูหวดก่อนหรือว่าเอาง้าวนี่ไปฟันดี <laughs> ขอเอาง้าวไปฟันดีกว่า สะใจกว่าเยอะ เล่นธนูไม่ค่อยสะใจเลย มีโจรกับ รูเตอร์ อ่ะ รูเตอร์แล้วกัน ปึ้ง นี่ นี่ ปึ้ง ปึ๊ช ปึ๊ช stamina ไม่ค่อยมี นี่ เอาดิ เอาดิ ข้างล่างมันยังไม่เห็นเรา ไม่เป็นไร โอเค มีลูกธนูเอามา <laughs> เก็บมา ไม่พายอะไรก็มี วิธีการปล้นเสบียงที่ดีที่สุด <laughs> เสบียงเราไม่ต้องหาเรามาปล้นเอา โหดกว่าโจรก็เรานี่แหละ แต่ธนูไม่ได้ใช้จะเอามาทำไม ใช้ดีกว่า นี่ ยิงหัวไป อุ๊ย ยิงไม่โดน เดี๋ยว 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 มาไวไปเปล่า น่าจะเครื่องหมายเท่ากับ โอเค ติด อ้าว ติดเหรอ <laughs> บั๊กยังไม่ได้แก้ อย่างนี้ก็ยิงสบายเลย <laughs> เอาทวนให้พังไปเลยแล้วกัน ลุย ยาบ ปึ๊บ ปึ๊ช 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 โอ้ย แรง จ้า นี่ โอ้ย โอ้ย จะฟันไม่โดน นี่ฟันอีกทีหนึ่ง เราคือนักรบที่เกรียงไกรที่สุด นี่ไง เงียบเงียบ เงียบเงียบเหรอ เงียบเงียบเหรอ ที่ขวา ปึ๊ช นี่ โอ้ย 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 หอกพัง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอเวลานอก นี่ อุ้ย แทง แทง แทงจึกจึก อุ้ย อุ้ย แรง แรง โอ้โห ปลา ปลา ปลาหายเลย โอ้ย โอ้โห แรง แรงเหรอ นี่ นี่ หมุน หมุนตัว ถ้าไม่ตาย หมุนตัวฟัน แทงข้างหลัง เอ้า ไม่ตาย ไม่ตาย โอเค เรียบร้อย โอเค ไม้เราพร้อม ทุกอย่างเราพร้อม ลีดเดอร์อยู่ข้างบน ขอแอบย่องไปสักหน่อย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว จากนี้เราจะทำการฟาดเข้าไปที่หลัง อุ้ย อุ้ย มันได้ยินเสียง นี่ไง อุ้ย โห แทบไม่ลด เป็นไปได้เหรอ นี่ นี่ อุ้ย โอ้ย อุ้ย แรง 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 จะมองก่อน โอเค เราขอโทษ เราขอโทษ เราผิดเอง เราไม่น่าจะเล่นตรงๆเลย เอา ชิบหาย เอาลงไป ลงไป ลงไป อุ้ย ยิงดักหน้า มือธนูเขาดวลกันอย่างนี้ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน เลือด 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 ชิบหายละ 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 ต้องหาจุดใหม่ อ้าอุ้ย เจไป <laughs> ไม่ได้โดนฆ่าตายตกตาย เฮ้ย แต่ของเราก็ยังมี แล้วกองโจรก็น่าจะฟื้นฟูแล้ว <laughs> นี่ไงหัวหน้ากองโจร <laughs> แต่เรื่องนั้นช่างมัน เราต้องการที่พักอาศัยขนาดใหญ่ ตรงนี้เอาวางไว้ตรงนี้เลย โป๊ะโป๊ะโป๊ะไม่มีดินเหนียว แล้วก็หินก็ไม่มี สงสัยไม่มีคนหา <laughs> หินไม่มีใครหา รู้ละทำไมไม่มีใครหา เพราะว่าเราไม่มอบหมายงานให้ใคร ลดหญ้าลงมาแล้วกัน เอาหญ้าสัก100ก็พอ หาหินเพิ่ม 25 ชิ้นต่อวัน ระหว่างนี้ของเราขอสร้างคฤหาสน์แบบว่าขอแบบธรรมดาธรรมดาก่อน ขอสร้างที่อยู่อาศัยแบบขนาดไซส์มาตรฐานกันสักหน่อย ตีเข้าไป <laughs> แล้วก็เตียงพื้นฐาน2เตียงกับกรองไฟที่อยู่ในห้องพักเพื่อเพิ่มความอบอุ่นเรียบร้อย จากนั้นเราก็ต้องสร้างเตียงเพิ่ม เอาเหมือนเดิมไปข้างๆกัน <laughs> 1แห่ง 2แห่ง แล้วก็ผู้ลี้ภัยที่เราเจอจะมอบหมายบ้านให้เขาสักหน่อย ขอเป็นบ้านหลังนี้เตียงที่14 แล้วก็เตียงที่16ละกัน แล้วก็งานที่เขาต้องทำหาคนทำอาหาร โอเค คนทำอาหารต้องหาของเพิ่ม ให้หากิ่งไม้ไปแล้วกัน กิ่งไม้คือสิ่งที่ขาดแคลนตอนนี้ แล้วก็คนนี้ให้หาอะไรดี ช่างไม้เหรอ ทำอะไรไม่ได้บ้างอะทำอาวุธ ทำอาวุธ เฮ้ย มันมีทำเชือกด้วยนี่นา แล้วไม่มีฟางเหรอ โอเค ให้ทำถังไว้ แล้วก็ทำเชือกไปด้วย ถังเอาสักวันละ10ก็พอ แล้วก็ที่เหลือสร้างเชือกออกมา โดยเชือกทั้งหมดมันต้องใช้ฟาง ส่วนฟางไปทำที่ไหนไม่รู้ ต้องหาแรงผลิตฟาง ตรงนี้ผลิตได้ไหม ไม่ได้ แล้วตรงนี้ล่ะผลิตฟางได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อะ ไม่มีฟาง สถานที่ล่าสัตว์ มันต้องมีแหละฟาง ฟางไม่มี มีขนไขมัน <laughs> เนื้อ ขนนกเราหามาแล้ว ส่วนฝั่งนี้มีคบเพลิง ลูกศร ลูกธนู อาวุธทั้งสิ้นเลย ยังไงตอนนี้ก็ดึกแล้ว เราขอนอนไปเจอกันพรุ่งนี้ยามเช้า โอ้โห เช้าจริง ตะวันยังขึ้นไม่ถึงครึ่งลูกเลย แล้วก็ฟางเราไม่มี เดี๋ยวช่างก่อน เดี๋ยวก่อน ขอเก็บทุกอย่างก่อนดีไหมเนี่ย ย้ายไอเทมทั้งหมด แล้วก็เอาพวกปลาย่างอะไรออกมาก่อน เนื้อย่าง แล้วก็ไข่ย่าง แล้วก็อาหารมื้อเช้าไข่สุก แล้วก็ตอนนี้ชื่อเสียงวงตระกูลของเราเลเวล 7 เราสามารถดำเนินภารกิจต่อได้แล้ว ขออนุญาตท่านอาวาสเริ่มตั้งหมู่บ้านใหม่ โอเค ให้ไปตั้งหมู่บ้านใหม่สินะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฝ้าฟุตเชล